สวัสดีค่ะขมิบทิพย์ Channel ค่ะ วันนี้จะบอกว่าเราร้อนเงินนะคะเราร้อนเงิน โอ้ตายแล้ว วันนี้เราจะมาแกะกระปุกออมสินที่หยอดไว้ 2 ปีนะคะ กระปุกน้องหมูเนาะว่ามันจะได้กี่บาทกันก่อนอื่นเลย วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับขมิบทิพย์ Channel วันนี้เราได้โล่ YouTube ทั้งหมด 4 โล่ด้วยกันแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะโล่ YouTube นะคะของเราวันนี้มี 4 โล่กันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ด้วยความสามารถของเจมิบนะคะ วันนี้ได้ 4 โล่แล้วนะคะสำหรับ YouTube ทั้ง 4 ช่อง ซึ่งจากทั้งหมดนะคะ 10 กว่าช่องนะคะ ใครที่ติดตามก็ขอกราบขอบพระคุณมากนะอ่ะอย่าว่าเรื่องอื่นเลย แต่ว่าเราไปแกะกระปุกกันว่ามันจะได้กี่บาทกันเชียวค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้เลิกแล้วนะคะ หลังจากที่เรา ร้อนเงินวันนี้วันที่ 22 เมษายน 2565 เนาะเราได้เลิกที่จะทุบกระปุกออมสินน้องหมูน้องทองเนี่ยเนาะ นะคะเราก็เขาเรียกว่าหยอดมาเรื่อยๆ 2 ปีแล้วนะคะ แต่ก็จะหยอดแต่แบงค์ใหญ่ๆ เหมือนที่เขาทำคลิปกันก็เลยอยากลองดูว่าเฮ้ยถ้ากูหยอดจริงๆ มันจะได้เท่าไหร่ก็เลยลองดูตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วตอนโควิดมาใหม่ๆอ่ะเราทุบกระปุกกันเลย อุ้ยเจ็บว่ะ โอ๊ยตาแหลไอ้ดอก แตกแล้วอ่ะ อุ้ย แตกเหมือนไข่เลย บอกบางมาก บางเหมือนไข่เลยค่ะ เอ้ยนี่นะคะ อ้าย ใหญ่โตมโหฬาร อ้าย เยอะมาก อ้ายตายแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเราไปนับกันนะคะว่าได้เยอะแค่ไหนเนาะ โอเคค่ะหลังจากเรา ทุบแล้วก็นับเรียบร้อยแล้วนะคะมีแบงค์พันแบงค์ยี่ ยอดอยู่ที่ 74,000 74,000 นิดๆค่ะ 74,000 นิดๆนะคะ นี่ก็คือ ผลของการหยอดกระปุกนะ 2 ปีนะ 2 ปีนะ ทำ mission ให้ตัวเอง 2 ปีเก็บเงินหลังจากเงิน อันนี้แบบปกติแบบ ค่าเหล้าค่าผู้ชายอะไรเงี้ยก็เอามาหยอดกระปุกบ้างนะคะทำให้เรามีเงินเก็บ ต้องทุบเพราะว่า จะเอาเงินไปซื้อบ้านนะคะ บ้านให้แมวล้อเล่นนะคะ มีเหตุต้องใช้เงินนี่แหละค่ะ ก็เลยต้องทุบดูว่าได้เท่าไหร่ก็เอามา รวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครที่อยากลองเก็บเงินดูก็เก็บเงินนะคะ ใครไม่อยากลองเก็บ ก็ไม่ต้องเก็บค่ะ ดิฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรพวกคุณนะคะ แล้วแต่นะคะขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
ขมิบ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 ขมิบขมิบอย่าเพิ่งบอกออกไป